สวัสดีค่ะพี่น้อง madam Noi สีผ้ามาเบิง ป่าหญ้าเพิ่นค่ะ ป่าหญ้าอีหลีอีหลอค่ะ สะออนหญ้าเข้าเจ้า เขียวล่ะถ้าเข้าเจ้าก็สิเอารถมาเกี่ยวติบัดนี้ นี่จ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ หญ้าสวยๆ กำลังอ่อนๆงามๆ หวานหมูล่ะหวานงูวัวล่ะ <laughs> หวานวัวหวานแกะล่ะ แต่ว่าแถวข่อยนี่สิรู้สึกว่าเพิ่นบ่ค่อยเลี้ยงแกะกัน ส่วนมากเพิ่นสิเลี้ยงงัวนมหรืองัวรีด นมหรือว่า นมงัว วัวไว้สำหรับรีดนมนมสำหรับไว้รีดเป็นงัว จ้ะมันซ่อนเนาะจ้ะเนาะบางที เออ ข่อย หวานกำลังอ่อนๆหวานหวานงามๆน่ะ อีกสองอาทิตย์เขาก็เอารถมาเกี่ยวกันละจ้ะ นี่จ้ะ เออ งามหลาย อยากมีงัวนำเข้าเจ้าเด้เว้ามา อันนั้นโกดเก่าเพิ่น โกดสำหรับตอนงัวเขาตะกี้ตอนงัวไปรีดนมในหันจ้ะแต่เพิ่นเศร้าเฮ็ดละ เพิ่นเฒ่าเพิ่นเมื่อย จ้าไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้าเนาะหวัดดีจ้า